สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ที่ต้องการแชทเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ระหว่างเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าต้องการที่จะแปลแชทภาษาอังกฤษ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวช่วยกันค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป ไลน์ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นตรงนี้ที่ซ่อนไว้ ตรงคำว่าเพื่อนตรงนี้ก็ให้เรามาคลิก dropdown ตรงนี้ อ่า เราจะเห็นบัญชีทางการตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ต่อมาให้เรามา search คำตรงช่องค้นหานะคะ ด้วยคำว่า ที เอช แล้วก็ขีดนะคะ อ่า ตัวนี้เขาก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นให้เพื่อนๆมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ โดยที่เขาจะมีปุ่มแบบนี้อยู่ตรงนี้ พอดีว่าของปุ้ยเพิ่มเพื่อนไปแล้วเขาก็เลยจะไม่ขึ้น อ่า เมื่อเราเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวออกไปนะคะ ก็วิธีการแปลวิธีการใช้ตัวนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่แชท ลองมาแชทกับเพื่อนคนใดคนหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวปุ้ยสมมุติจะเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ตรงหน้าแชทกับเพื่อนคนนี้ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเห็นปุ่มคำว่าเชิญตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเชิญเมื่อกี้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไป อ่า ก็คือตัวนี้ให้เราติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่เชิญนะคะ จะเห็นว่าเราได้เชิญ ที เอช อี เอ็น Translator แล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาพิมพ์กันนะคะ ว่าเขาจะแปลให้เราไหม แล้วก็ส่งไปนะคะ อ่า เห็นแล้วใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้ก็จะแปลให้ เขาก็จะบอกสวัสดี ฉันพร้อม อันนี้เป็นค่าเริ่มต้นแรกๆเท่านั้นนะคะ ที่เราเพิ่งใช้ตัวนี้เขาก็เลยมีการทักทายอะไรก่อน ก็คำว่าสวัสดีค่ะ ตรงนี้เขาก็จะแปลให้เรา เดี๋ยวเราลองพิมพ์คำว่า Good morning นะคะ แล้วก็ส่งไป อ่า เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่าอรุณสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะแปลได้ทั้งไทยไปอังกฤษ หรือว่าอังกฤษมาไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้แบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่คุยกับเพื่อนต่างชาติ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ